สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ วันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกๆมาแนะนำทุกคนนะครับสำหรับใครที่เติมเกมคุกกี้รันนะครับแต่อยากเติมให้ประหยัดมากกว่านี้อีกนะครับขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายหลายแพ็กเกจนะครับใครสนใจแพ็กเกจไหนก็สามารถทักไปสอบถามกันได้เลยนะครับจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม CookieRunOvenbreak กันเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับต้องขออภัยนะครับอันนี้เพิ่งมาอัดคลิปแรกเลยนะตั้งแต่เป็นโควิดมานะครับที่ลงไปเป็นคลิปที่อัดไว้แล้วทั้งนั้นเลยนะครับเป็นคลิปเก่านะครับก็วันนี้นะครับอัปเดตมาใหม่นะครับผมก็น่าจะหายดีแล้วแหละนะครับจริงๆก็ น่าจะหายมานานนั่นไม่ใช่หายมานานดิน่าจะหายดีเมื่อ 2-3 วันแล้วนะครับแต่ไม่ได้อัดคลิปเฉยๆเพราะว่ามันยังมีอาการแบบหน่วงๆนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะมานะครับรีวิวนะครับไม่ใช่รีวิวดิมาเล่นนะครับคุกกี้ชาเลนจ์ตัวใหม่นะครับตัวไวโกนะครับผมนี่ตัวละครนี้เลยนี่เลยนะครับคุกกี้ไวโกนะครับไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะครับก็ ไปลองเล่นมาคร่าวๆนะครับแล้วก็ไปอ่านคอมเมนต์มาเหมือนหลายคนจะบอกว่าตอนใช้ skill เนี่ยยากมากนะครับเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับผมได้ลองเล่นไปนิดนึงแล้วก็ยากจริงนะครับแล้วก็จะเป็น ของเนี่ยดูแล้วน่าจะใช้เยอะนิดนึงนะครับอาจจะไม่เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะเพราะว่าเวลค่อนข้างสูงเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆก่อนนะครับว่าอัปเดตครั้งเนี้ยนะครับมีกิจกรรมอะไรเข้ามาบ้างนะครับผมไม่ได้ทำเนาะก็รวบในคลิปนี้เลยละกันนะครับก็จะมีนะครับคฤหาสน์นะเป็นภารกิจที่เราต้องไปทำนะครับ นี่นะไปเล่นตามนี้นะครับเพื่อเก็บแว่นขยายนะครับก็จะได้ตัวละครฟรีด้วยนะใครที่แบบไม่มีเพชรไปสุ่มหานะครับก็มานี่นะครับมาทำภารกิจรับตัวละครตรงนี้เอานะครับได้ทั้งสัตว์เลี้ยงทั้งตัวละครเลยนะครับนี่เลย อันนี้ก็เก็บเยลลี่นะครับในเกมเดียวในโหมดต่างๆนะครับมาเก็บนะครับแล้วก็จะมีภารกิจอีก chapter หนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่ง เหลืออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งถึงจะปลดล็อกนะครับ อันนี้ก็จะได้คุกกี้แล้วก็วัตถุดิบ candy ด้วยนะครับใครแบบไม่มีผงนะครับก็มาทำเอาอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเก่านะครับที่เอาเข้ามานะครับเป็นกิจกรรม ภารกิจเหมือนกันแหละนะครับตามหานะครับเนี่ยเพื่อทำอะไรเนี่ยนะครับ คล้ายๆแบบ กิจกรรมอาหารนะครับที่ปรุงอ่ะผมว่าน่าจะใช่นะใช่ไหมให้เราเลือกเนี่ยให้เราเล่นเลือกทุกภาพนะครับเลือกให้ใส่ทุกภาพนะครับเนี่ยให้เราเลือกทุกภาพพอเราเลือกทุกภาพเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเกรดนะครับว่าเราจะได้คะแนนเท่าไหร่นะครับก็จะได้ของรางวัลตามนี้นะครับหลายๆคนน่าจะเคยเล่นกันนะครับแต่ใครไม่เคยเล่นก็ทำภารกิจแหละนะครับแล้วก็กดจิ้มจิ้มอ่ะสมมติว่าแบบเราอยากได้ เราอยากได้ดีมากเนี่ยเราอยากได้1ล้านเนี่ยนะครับ1ล้านไลค์เนี่ยนะครับเราก็ต้องเนี่ย เอาสูงที่สุดอะนะครับปกติแล้วเนี่ยเราต้องเอาเนี่ยนะครับมันจะมีให้เลือกใช่ไหมเนี่ยเลือกอัน1อัน2อัน3นะครับอันที่3จะดีที่สุดนะครับก็เลือกอันที่3ให้หมดเลยเนี่ยนะครับก็จะได้1ล้านไลค์นะครับประมาณนั้นอันนี้ก็จะเป็นสมบัติที่เพิ่งบัฟเข้ามาผมไปเล่นมาแล้วนะครับก็ คนที่มีของก็จะเล่นภารกิจนี้ง่ายหน่อยแต่คนไม่มีก็ทำได้นะก็เอาสมบัติหมีเนี่ยไปทำภารกิจนะครับเอาไปเล่นบ่อยๆเดี๋ยวก็ได้ของรางวัลตรงนี้ครบเหมือนกันนะครับก็น่าจะมีเท่านี้นะครับน่าจะหมดละนะครับแล้วก็จะมีวิ่ง เพื่อสุขภาพเนี่ยผมไม่ได้วิ่งเลยนะครับเพราะว่าผมเป็นโควิดแล้วผมแบบไอ้นี่นะฮะก็เดี๋ยวเรามาวิ่งกันด้วยนะครับเพชรก็เยอะเหมือนกันนะครับก็พอเราวิ่งเนี่ยมันจะเหมือนเดิมเลยจับคนมานะครับยิ่งคนน้อยเท่าไหร่ยิ่งได้เพชรเยอะเท่านั้นในการหารจะแบบ สมมุติว่าเหลือ แข่งกัน10คนนะครับ ใน10คนเนี่ยนะครับเล่นครบ5คนก็เอา 2,000 เพชรตรงเนี้ยนะครับหาร5ก็ได้คนละ400นะครับประมาณนั้นหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับมาเดี๋ยวพามาเล่นกันนะครับจะเป็นคุกกี้ชาเลนจ์ไวโก้ผมนะผมไปเล่นในมือถือแล้วก็เล่นพอผ่าน diamond เหมือนเดิมนะครับนี่เลยผมไปใช้ของรางวัลตามนี้เลยนะครับจะเป็นคุกกี้เลเวล8นะครับสัตว์เลี้ยงผมใช้เป็นเลเวล9นะครับซึ่งหลายๆคนดูตรงเนี้ยเขาอาจจะใช้เป็นเวล11เลยนะครับแต่ผมอะ ใช้เวล9ก็เพียงพอแล้วส่วน candy เนี่ยผมไม่แน่ใจนะอันนี้เขาใช้4แต่ผมใช้5นะครับได้พอดี485เหมือนกันนะครับแล้วก็จะได้เป็นสมบัติตามนี้เลยนะครับถ้าใครขี้เกียจจัดกดตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อัพคุกกี้กับสัตว์เลี้ยงเนี่ยให้เท่ากับผมนะครับสมบัติก็ต้องประมาณนี้นะก็คือลูกบาศก์เวล7นะครับสมบัติหมีเวล7นะครับไข่เนี่ยสักเวล5น่าจะได้อยู่นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอรับตรงนี้ก่อนนะครับก็คือการปั้นคุกกี้เนาะของรางวัลนิดหน่อยไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับมา คือมันจะเล่นยากนิดนึงนะครับผมแบบ เล่นแรกๆผมก็พลาดเหมือนกันเนี่ยแล้วมันจะมีจังหวะนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับเราต้องจับจังหวะกดมันจะมีให้กด2รอบนะครับนี่เลยชึบนะฮะนี่เลยนะครับอันนี้ผมสงสัยนะคือทุกคนดูดิ คะแนนมันเยอะมากผมอยากรู้ว่าถ้าเราเนี่ยเล่นแบบไม่ใช้ skill เลยเนี่ยมันจะได้คะแนนเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาหักลบกับ skill อันนี้ผมจะไม่กด skill นะจะอยากรู้เหมือนกันว่าคะแนนมันจะได้สักเท่าไหร่มันเยอะมากเลยนะผมก็งงเหมือนกันนะครับ จะมีพุ่งมานะครับ60 ล้านนะครับ เดี๋ยวเราลองดูตอนกด skill บ้างนะครับว่าจะได้คะแนนมาเท่าไหร่นะครับ60 ล้านเนาะเอากลมๆแล้วกันคร่าวๆนะครับ ถ้าได้คะแนนถ้ามันได้เยอะอาจจะเป็นที่แบบเยลลี่ด่าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อยากรู้เหมือนกันนะครับคือเยอะมากนะครับ นะครับแล้วก็กดไอ้นี่รัวๆเลยนะครับเนี่ย กดตัวผีนะครับโอ้เนอะเฮ้ยคะแนน skill 20 กว่าล้านเองนะครับ26นะครับแต่อย่าลืมมันมี candy เนาะ candy ด้วยนะครับประมาณ40 ล้านละมั้งนะครับ skill แต่โอ้เยลลี่ด่านเยอะนะครับ คือได้เกือบ100 ล้านนะครับแป๊บเดียวเนี่ยเห็นไหม อ่ะโอเคนะครับ ด่านนี้หมีค่อนข้างเยอะเยลลี่หมีนะครับก็เลยสมบัติหมีก็เลยได้เปรียบไปด้วยนะครับอ่ะ ชึบ เก็บแม่นๆนะครับผมไม่ต้องแม่นขนาดนั้นก็ได้แต่ก็ต้องเก็บละเอียดหน่อยนะครับมันจะได้แบบ ผ่านได้ง่ายๆนะครับ ชึบเล็งนะครับผมต้องเล็งตรงนี้นิดนึงเพราะว่ามันยากนะฮะ กดผิดเลยก็ถือว่าเสียดายคะแนนกดไอ้นี่นะครับไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะฮะ โอเค สมบัตินะครับเนี่ยแหละข้อดีของไอ้สมบัติอันที่2นะครับชิ้น2จะมีแม่เหล็กนะครับทำให้เราเก็บเยลลี่ได้ง่ายขึ้นในบางจุดคะแนนก็จะดีด้วยนะครับชึบอ่ะนี่เลย เฮ้ยพลาดขวดเลือด <laughs> เดี๋ยวขอรีใหม่นะครับเอาขอใหม่นะครับขออีกเทคหนึ่งนะฮะ อันนี้มันกระโดดพลาดนะครับอันนี้ต้องระวังนะเราต้องกระโดดให้มันแบบเป็นจังหวะนะครับ อ่ะนะครับ จึ๊บจึ๊บ โอเคนะครับอาจจะยากนะครับตัวละครนี้แรกๆนะครับผมก็กดพลาดหลายรอบอยู่เหมือนกันเล่นในมือถือเนาะ โอเค ส่วนตัวละครนี้เก่งไหมเหรออันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับคือ ที่ผมไปดูมาเนี่ยมันก็ไม่โหดอะนะครับถ้าถามผมก็ ยังสู้ลำไยไม่ได้นะครับลำไยอะไรเงี้ยก็ปั้นลำไยต่อก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ จำคำไว้เลยนะจำคำผมไว้เลยทุกคนนะครับ ชึบ <laughs> skill ต้องสมาธินิดนึงนะฮะทุกคนจำคำผมไว้เลยนะครับตัวละครไหนที่น่ารักน่ารักเนี่ยส่วนมากจะแต้มไม่ดีอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ เรื่องจริงส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยนะครับผมเคยบอกนะส่วนมากตัวละครน่ารักน่ารักเนี่ยแต้มจะไม่ค่อยดีหรอกนะฮะ <laughs> อาจจะคิดไปเองก็ได้แต่มันเรื่องจริงนะใครที่แบบได้ดูอะไรเงี้ยจะรู้นะว่ามันแบบ มันไอ้นี่นะ มันไม่ค่อยดีหรอกอะไรประมาณนั้นนะครับ <laughs> อ่ะโอเคนะครับ โอเค bonus time ด้วยนะครับต้องเล็งดีๆนิดนึงนะครับ bonus time ถึงช่วงแรกมันจะมีแม่เหล็กนะครับแต่ช่วงหลังเนี่ยมันจะไม่มีแม่เหล็กให้เรานะครับนี่เลยเราต้องกระโดดให้มันจึ๊กๆนิดนึงนะครับโอ้โหพลาดไปนิดนึงจะมีปัญหาหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ กดนะครับ กด โอเคโหจับจังหวะได้แล้วเล่นชิวเลยนะครับไม่ยากละนะครับ ตอนที่จับจังหวะไม่ได้นี่กดผิดกดถูกเลยนะฮะ โอเคนะครับชึบ ชึบชึบ แต่ผมชอบนะตัวละครนี้นะครับชอบ skill ตอนพุ่งอ่ะคล้ายๆโคเบอรี่ดีนะครับ ใครเล่นโคเบอรี่ก็จะรู้นะว่าช่วง skill ท้ายจะพุ่งเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับ สนุกดีนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บนะครับมีสองครั้งนะครับ จึ๊บจึ๊บอันนี้จะเป็นครั้งพุ่งนะแล้วก็กดสไลด์รัวๆนะครับซึ่งหลายคนน่าจะงงนะว่าทำไมผมมันเป็น <laughs> สลับปุ่มกันใช่ไหมผมถนัดกระโดดขวานะครับก็ จะ ปุ่มมันจะแปลกๆนะครับปกติหลายคนน่าจะแบบ กระโดดซ้ายกันนะครับแต่ผมกระโดดขวาเนาะอ่ะ ช่วงนี้ก็พยายามนี่กดขึ้นสปริงมาก่อนนะครับเนาะโดดขึ้นสปริงให้มันเสียชีวิตตรงนี้นะครับเลือดหมดตรงนี้เสียชีวิตอะไรล่ะ <laughs> พูดเป็นทางการไปได้นะครับเลือดหมดเนาะจะได้แบบทำให้เราได้ระยะด้วยนิดนึงนะครับอ่ะ โอเคแล้วก็กระโดดยื้อปกติเลยนะครับชึบชึบ ยื้อนิดนึงอาจจะไม่ต้องยื้อก็ได้นะครับ ชึบชึบชึบ จึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วก็บินนะครับกดกระโดดนี่เลยโอ้โหรอบนี้ได้490ล้าน <laughs> ได้เยอะนะครับ นี่เลยเราอาจจะเก็บคะแนนดีนะครับ นี่เก็บคะแนนดีก็ปามา490ล้านเลยนะครับก็ถ้าถามผมนะผมว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยประมาณสัก เวล7เนี่ยเวล7เนาะไม่ต้องเวล9หรอกประมาณเวล7ก็น่าจะผ่านแล้วนะครับ เนี่ยน่าจะผ่านแล้วนะครับประมาณเวล7แต่ต้องเก็บเยลลี่ให้ละเอียดนิดนึงนะครับอ่ะนี่เลยนะครับเดี๋ยวผมรับของรางวัลเลยแล้วกันเนาะปึ๊บ รับของรางวัลทั้งหมดนะครับ โอ้ลูกบาศก์เยอะมากนะครับนี่เลยใครไม่มีลูกบาศก์มาเล่นเนี่ยเก็บภารกิจเอานะครับ อ่ะโอเคนะครับผมก็คลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ